ดีครับดีครับ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ ผมวันนี้ผมหนุ่มออเงินนิยมพระเครื่องครับ มาในโหมดให้ชมภาพ ดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับฝากติดตามหนุ่มออเงินนิยมพระเครื่องด้วยนะครับ เราไปเจอกันที่ TikTok ได้นะครับเราไปไลฟ์ต่อที่ TikTok นะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาหลวงพ่อทวดพระหลักสิบหลักร้อยเลยนะครับผม พระหลักร้อยนะครับพุทธคุณหลักล้านนะผม สวัสดีสี่ท่านด้วยครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ฝากตามหนุ่มออเงินนิยมพระเครื่อง Fc ด้วยนะครับ ที่ช่อง TikTok นะครับผม ทาง Facebook บ้านฟ้าก็มีนะครับ สอบถามได้ครับ นะครับผม ไม่ค่อยได้ถ่ายรถเลย ผมไลฟ์แต่พระเลยครับที่ TikTok ไม่ได้ถ่ายรถให้พี่ๆ Fc ดูกันเลย เดี๋ยวเขามีมีงานที่ไหนเมืองทอง ที่ว่ามีรถอีซูซุ ไอ้ดราก้อนอะปีใหม่อะ ดราก้อนปีเก่าไปทำแต่งใหม่เฉย สนใจวัตถุมงคลถามได้นะครับ พลาหลักสิบหลักร้อยเลย เจอกันที่ TikTok หนุ่มออกนิยมพระเครื่องได้นะครับฝากตามด้วยนะครับ ผู้ติดตามตอนนี้มีสองร้อยกว่าอยู่เลยครับผมฝากตามได้นะครับ ใจคงไม่เคยตามนี้นะครับวัตถุมงคลปุศิลาครับพ่อทวดครับรูปแม่ชีบุญเรือนนะครับภาพพ่อกวยครับ เหรียญพ่อทวดครับเต่าพ่อรามครับ แล้วก็มีเหรียญ แม่ อิอะไรเต่าแล้วก็ เหรียญเซียนแปะลงสีครับ ฝากตามหนุ่มออกนิยมพระเครื่องได้นะครับ หลักสิบหลักร้อยกันเลย แชร์ได้นะครับนี่ครับฝากตามได้นะครับพี่ๆ